ถึงเวลาที่จะกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่อีกครั้งแล้วนะคะสำหรับรายการ Shark Tank Thailand ซีซั่น ห้า ที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เหล่านักธุรกิจนักลงทุน ผู้บริหารรวยระดับมหาเศรษฐีหมื่นล้านเบอร์ต้นของประเทศไทย พร้อมผนึกกำลังเป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญที่จะเดินหน้าช่วยเหลือร่วมลงทุนให้กับผู้ประกอบการนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี รายย่อยแบบเต็มที่ จัดเต็มวางตัวเลขในการระดมทุนครั้งนี้ มูลค่ารวมทั้งสิ้นกว่า ห้าร้อย ล้านบาท สวนกระแสยุคข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจไทยที่กำลังตกต่ำ โดยรายการ Shark Tank Thailand ซีซั่น ห้า เป็นรายการเรียลิตี้ทางธุรกิจฟอร์แมตใหญ่ระดับโลกลิขสิทธิ์จาก Sony Picture Entertainment ที่สร้างความสำเร็จและเผยแพร่ไปแล้วกว่า ห้าสิบห้า ประเทศทั่วโลก ติดตามชม Shark Tank Thailand ซีซั่น ห้า ได้ทุกวันอาทิตย์ เริ่มออกอากาศ อี พี หนึ่ง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า ค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าเอ่อการมาที่ Shark Tank Thailand ซีซั่น ห้า เนี่ยก็ต้องถือว่าอย่างแรกก่อนที่ได้รับเกียรติและกันที่ทาง Shark Shark Tank Thailand เนี่ยเปิดโอกาสให้ผมเข้ามานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมก็เอามุมมองจากผู้ประกอบการในฐานะที่เอ่อบริหารองค์กรขนาดใหญ่ อย่างเช่น Prudential เอ่อประกันชีวิตประเทศไทยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่สิ่งที่เป็นกำลังสำคัญที่ผมช่วยเอ่อทางผู้ประกอบการได้เนี่ยก็คือมุมมองในเรื่องของเอ่อการทำธุรกิจการตลาดนะครับ แล้วก็หวังว่าสิ่งที่ผมอยากจะเอ่อเอามาหรือว่าได้มีโอกาสที่จะมาร่วมลงทุนกับทางเอ่อทาง เอส เอ็ม อี ต่างๆเนี่ยจะได้ช่วยต่อยอดทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับ Prudential Thailand เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของเอ่อ sustainability เป็นหลักนะครับ ฉะนั้นเนี่ยธุรกิจที่ผมกำลังมองหาต้องบอกเลยว่าเอ่อนอกจากจะเน้นเรื่องสังคมเนี่ยแต่เป็นต้องเป็นธุรกิจที่สามารถทำกำไรได้สามถามว่าทำไมต้องเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้ เพราะว่าต้องเป็นธุรกิจที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะฮะถ้าธุรกิจเองเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วจะไปช่วยให้สังคมรอดเนี่ยมันก็จะอยู่ช่วยได้ไม่นานนะครับแต่ถ้าเป็นธุรกิจที่เขาสามารถที่จะเราเห็นเขามีศักยภาพที่จะเอ่อทำไปได้ระยะยาวนะครับแล้วแถมมีส่วนช่วยทำให้สังคมดีขึ้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ Prudential Thailand อยากจะเอ่อร่วมสนับสนุนทำให้เขาประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับเอ่อถามว่ากดดันขนาดไหน จริงๆก็ผมเห็นเป็นเป็นเอ่อพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องนะครับเอ่อผมคิดว่าผมมาแล้วผมก็ได้เรียนรู้จาก Shark หลาย ๆ คนมากกว่า ฉะนั้นผมไม่ไม่ได้รู้สึกกดดันต้องบอกอย่างนี้แล้วกันไม่รู้สึกกดดัน แต่ถามว่าประสิทธิภาพในการที่จะแข่ง bidding นะครับที่จะได้มาซึ่งธุรกิจผมก็อาจจะเอ่อยังสู้ Shark ที่ประสบการณ์หลาย ๆ ซีซั่นยังไม่ได้นะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับกัน แต่ก็ผมคิดว่าผมก็เรียนรู้เร็ว แล้วก็จะพยายามนะครับในธุรกิจที่ผมคิดว่ามันใช่และตอบโจทย์ให้กับทิศทางของ Prudential เนี่ยเราก็จะพยายามทำเอ่อให้ให้ให้ได้ดีลนั้นมาให้ให้ได้ดีที่สุดครับมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง ต้องดู Shark Tank ย้อนหลังไปหลายซีซั่นเลยครับ เพื่อจะได้ทำความเข้าใจเรื่องภาษาทำความเข้าใจเรื่องมุมมองทำความเข้าใจ เพราะว่าเวลาเรา รีวิวธุรกิจในองค์กรเนี่ยมาตรฐานของการดูของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีมาตรฐานนะครับข้อมูลค่อนข้างจะมีมาตรฐานอยู่แล้ว แต่พอเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราต้องเป็นข้อมูลที่มาแบบสด แล้วก็ต้องบอกว่าสดจริง ๆ แล้วก็ต้อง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 ทำความเข้าใจอย่างรวดเร็วว่าโอกาสอยู่ตรงไหนจุดที่น่าจะเป็นความเสี่ยงอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าผมคิดว่าการได้หรือไม่ได้ไม่ได้สำคัญ สิ่งที่ทาง Shark แต่ละคนคอมเมนต์ หรือ challenge ผู้ประกอบการกลับไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นข้อที่ทำให้ผู้ประกอบการจะได้คิดว่ามีมีส่วนที่จะไปต่อยอดยังไงได้อีก หรือไปอุดช่องโหว่ยังไงได้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนตัวเองก็ก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับทำทำอย่างเต็มที่เพื่อจะช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับถึงแม้อาจจะไม่ได้เงินทุนจากผมนะครับแต่อย่างน้อยได้ไอเดียจากผมหรือจาก Shark Shark ท่านอื่นๆไปจริงๆก็ได้มีโอกาสแข่งบ้างบางดีลครับก็ต้องบอกบอกว่าบางบางดีลเนี่ยยังไม่ได้ตรงใจผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนก็คือว่าวันนี้ผมมาในนามของ Prudential เราต้องการที่จะดูเรื่องของ sustainability นะครับ Prudential มี motto อยู่ว่า ชีวิตมีกันทุกวันดีกว่า หรือ for every life for every future เราไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อจะสร้างผลกำไรแค่วันนี้ แต่เราจะเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันให้สังคมโลกใบนี้เนี่ยอยู่ได้ตลอดไปในอนาคต และอยู่ได้อย่างดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับที่เห็นตอนนี้จริงๆก็หลากหลายเนาะมีทั้งในเรื่องของ ทางทางเรื่องโดยตรงกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็มีมีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของสังคม อย่างเช่นเรื่องของ aging society ก็มีหรือเป็นเรื่องของเทรดปกติเลยก็มีอย่างเช่นเรื่องความงามนะครับที่เห็นในวันนี้เนี่ยก็ก็มีเรื่องธุรกิจอาหารนะครับหลายธุรกิจก็ก็ได้ดีลดีๆไปก็ก็ก็ดีใจนะครับก็ดีใจก็ผมก็มีโอกาสแข่งพอเป็นเรื่องของ sustainability ผมก็มีโอกาสแข่งแต่ว่าก็ยัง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 ไม่ทันพี่ๆ Shark นะหรือว่าผู้ประกอบการก็อาจจะเลือก Shark รุ่นพี่ว่าอาจจะเห็นประสบการณ์ของ Shark รุ่นพี่ที่ได้มีโอกาสช่วยธุรกิจอื่นมาก่อนแล้วนะครับแต่ยังไงก็ตามผมเชื่อว่าผมก็จะพยายามอย่างเต็มที่ถ้าเกิดผมมีโอกาสได้ร่วมลงทุนปั๊บเนี่ยผมจะต้องช่วยให้ธุรกิจนั้นเนี่ยสามารถที่จะขยับแล้วทำให้เกิดประสิทธิภาพสร้างผลกำไรสร้างความยั่งยืนในธุรกิจให้ได้มากยิ่งขึ้นโอ้เสียดายมีครับก็คือดีลของของ Betterfly นะครับซึ่งซึ่งต้องบอกว่าตรงใจกับผมมากเลย แล้วก็ผมคิดว่าเป็นธุรกิจที่มี potential มากๆเขาเอา ขยะของขยะที่เป็น ขยะ ย่อยสลายได้เนี่ยคือขยะอาหารเหล่านี้เนี่ยนะครับมาผ่านกระบวนการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี ซึ่งจะทำให้ waste ที่ออกมาจากการกำจัดขยะเนี่ยไม่เกิดเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ การกำจัดขยะอย่างเช่นการกลบฝัง พวกมูลอาหารต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะไปสร้างก๊าซ เรือนกระจกขึ้นมาซึ่งเรียกว่าก๊าซมีเทนนะครับซึ่งอันตรายมากกว่า ซี โอ ทู อีกนะครับแต่การกำจัดของเขาเนี่ยหนึ่งไม่เกิดก๊าซที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกสอง by product นะครับสามารถที่จะเอามาเป็นสิ่งที่ขายต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยหรืออาหารสัตว์ นะครับไปแปรรูปต่อได้สามการที่เขาลดนะครับขยะเหล่านี้ทั่วโลกวิธีการกำจัดคือการฝังกลบและทำให้เกิดก๊าซมีเทน การที่เขาไม่เกิดก๊าซมีเทนทำให้เกิดเขาขายคาร์บอนเครดิตนะครับซึ่งอันนี้อาจจะต้องบอกว่าในธุรกิจขนาดใหญ่วันนี้ถ้าเกิดเขาไม่สามารถลดตัวคาร์บอนได้ด้วยตัวเอง คือว่าองค์กรเหล่านั้นไม่สามารถลดการใช้คาร์บอนด้วยตัวเองเนี่ยเขาต้องไปซื้อคาร์บอนเครดิตดังนั้นธุรกิจตัว Betterfly ผมว่า potential สูงมากนะครับก็ดีใจกับ Shark ที่ได้ไปนะครับผมก็อ๋อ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 เออเออเออขอเป็นขอเป็น hidden แล้วกันนะครับอันนี้ขอฝากตัดแล้วกันนะครับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันออกไปมันออกไปก่อนรายการเขาแอร์นะครับเดี๋ยวขอขออภัยนะครับขออภัยเมื่อกี้ถามก็ตอบตรง ครับก็ก็ต้องบอกว่ามันเป็นธุรกิจสีเขียวที่ดีมากๆ ก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามดูนะครับทุกวันอาทิตย์ทางช่องเจ็ดนะครับช่วงบ่ายนะครับก็ Shark Tank Thailand หรือว่าดูทาง Netflix ดูย้อนหลังได้ครับเพิ่งมาวันเดียวยังไม่เห็นครับ <laughs> ต้องบอกว่าก็ยัง tough เหมือนที่เราดูในรายการทีวีนะก็ยังก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นธุรกิจที่มาแต่ละคนก็น่าสนใจมากน่าลงทุนมากนะครับแทบจะเรียกว่าถ้าถ้ามีเงินเยอะๆก็คงอยากอยากจะลงทุกอันนะครับแต่เราก็คงต้องมีเป้าหมายว่าเราจะลงอย่างไรครับโอเคได้พอได้นะครับครับ ครับเดี๋ยวนะฝากติดตามรายการวันอาทิตย์เอ่อยี่สิบเก้าเริ่มวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนเวลา บ่ายโมงนะครับก็ฝากติดตาม Shark Tank Thailand ซีซั่น ห้า นะครับก็จะเริ่มแอร์นะครับเดือนกันยายนวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับทางช่องเจ็ดนะครับหรือกดช่องสามกดกดสามสิบห้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูตามเวลาไม่ทันก็ไปดูที่ Netflix Thailand ได้นะครับ
ก็จริงๆสนุกนะครับ แล้วก็ผมว่าผู้ประกอบผู้ประกอบการเขาก็พัฒนาตัวเขาเองได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็หลายๆดีลเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบผมคิดว่าผมลงไปแล้วผมน่าจะไปช่วยอะไรเขาได้จริงๆ ก็เลยคิดว่าค่อนข้าง happy กับดีลที่เราลงไป ชอบต้องอยู่ที่ว่ามุมไหนไงความว้าว <laughs> ความว้าวเนี่ยคือผมว่าตัวที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมคือนิชต้านะซึ่งเขาพูด ภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะฉะนั้นมันจะดูมีความน่ารักของเขาอยู่ แล้วก็ผมว่ามันมันเป็นอะไรที่น่าติดตามนะครับ แล้วก็การตัดสินใจของแต่ละ Shark เนี่ยมัน ต้องบอกว่า ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีก็เอาอะไรเงี้ยมันมันมันต้องไปลองดูเองฮะมันมันมันเป็นอะไรที่แบบ unpredictable แล้วเข้าใจยากมากๆ คือผมผมว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยผมชอบคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ตอบคำถามได้ตรงคำถาม แล้วก็รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่สำคัญที่สุดคือต้องมี passion หรือว่ามีแบบสิ่งที่อยากจะทำจริง ๆ แล้วก็ต้องการมันจริงๆผมจะมองเห็นจากวิธีการ present มองเห็นจากน้ำเสียงของเขา แล้วก็แววตาในการพูดของเขา ว่าถ้าเขามีความมั่นใจตัวเอง เขารู้เรื่องธุรกิจเขาจริงๆเนี่ยเขาเขาจะสามารถทำได้ แล้วผมก็จะเลือกคนนั้น ก็มีมีโดนแย่งบ้างบางอันนะซึ่ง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 ก็ก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะดีลเราก็ให้เท่า ๆกันทำไมเขาถึง เลือกอีกคนนึง over เราอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มีครับเรื่องธรรมดารับน้อง <laughs> คง ไม่ไม่มีหรอกครับรับน้องต้องต้องบอกว่าเอ่อ ผมยังมายังเห็นไม่ครบนะครับ แต่ว่า Shark ทุกคนที่เข้ามาก็ดูมีประสิทธิภาพ แล้วก็ดูมีความตั้งใจ มีเขาเรียกว่ารู้เรื่องในการทำธุรกิจ ผมว่าหนึ่งคือได้ได้รู้ว่าในโลกนี้มันมีวิธีการ หาเงินแบบนี้ มันมีเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ใช่ไหมการการที่คุณจะเข้าถึงแหล่งทุนเนี่ยอาจจะยากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ จะสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้ แต่ว่าต้องตั้งใจทำมันจริงๆ เพราะฉะนั้นไอ้การที่คุณได้เห็นดีลเยอะๆ ได้ฟังธุรกิจเยอะๆ ได้ฟังวิธีคิดของ Shark แต่ละท่าน หรือแม้กระทั่งของผู้ประกอบการแต่ละรายเนี่ยมันจะทำให้เราไปคิดและพัฒนา แล้วก็สร้าง Product ใหม่ๆ สร้างสินค้าใหม่ๆ ให้เกิดขึ้น ก็ฝากติดตามรายการ Shark Tank Thailand Season ห้า ช่อง เจ็ด ผมพูดไม่เก่งเหมือนหมูให้หมูเป็นคนพูดให้ให้ผมได้ไหมผมไม่รู้ว่าคืออะไรก็ไม่รู้อะยี่สิบเก้า กันยาโอเค ยี่สิบเก้า กันยานี้ครับ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ กด สามสิบสาม สามสิบ สามสิบห้า เห็นไหม เอาใหม่ เอาใหม่ ถึงบอกแล้วว่าให้หมูมาพูดน่าจะดีกว่า ให้อ่านไหมครับ ผมยังไม่รู้เรื่องเลย ผมยังไม่ได้ทำไอ้ไอ้อย่างที่คนอื่นเขาทำกันไง ผมเลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคครับ ก็ เขียนได้ไหมหรือยังไง หรือผมต้องเป็นคนฝาก จริงๆ คนอื่นก็ฝากได้ป่ะ ฝากติดตามชม Shark Tank Thailand ซีซั่น ห้า นะครับ ได้ในช่อง เจ็ด เอช ดี บ่ายโมงครึ่ง
ครับมีหน้าที่มา <laughs> ช่วยช่วยช่วยฝากนะครับ ก็ฝากติดตามรายการ Shark Tank Thailand ซีซั่น ห้า นะครับ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี เริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ กด สามสิบห้า ครับ ดูไม่ทันก็ติดตามย้อนหลังได้ที่ Netflix นะครับผม
บ่ายโมงตรงครับ บ่ายโมงตรง
<laughs>
<laughs>